เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเดี๋ยวนี้โปรแกรม Canva มันสามารถแก้ไขไฟล์ PDF ได้แล้ว เริ่มจากการเข้าไปที่ google dot com ครับ แล้วก็ search Canva ตามปกติเลย จริงๆทำผ่านแอปก็ได้นะครับ แต่ว่าในเว็บเนี่ยจะเข้าใจง่ายหน่อยก็ล็อกอินตามปกติของเราเลยครับ กด Facebook เพื่อที่จะล็อกอินนะครับ หรือใครที่มีบัญชี Google ล็อกอินผ่าน Google เลยครับ นี่คือหน้าแรกของมันนะครับลองกดเข้ามา โอเค แล้วไปที่ตรงนี้ครับ Create a Design แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมครับที่เขียนว่า import file เนี่ยครับกดไปเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไฟล์ PDF ที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยมาแก้ไขนะครับนี่ไฟล์ PDF ของผมชื่อ sample dot pdf ก็เลือกนะครับเช็คก่อนว่าถูกไหมนะกดอัปโหลดนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟล์ของเราก็จะมาอยู่ในช่องของ Recent Design ตรงข้างล่างนี้เลยนะครับ พร้อมสำหรับการนำไปใช้งาน แล้วก็ตัดต่อต่างๆ นี่กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขไฟล์ PDF ของเราได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลบ text ออกไปหรือว่าเพิ่ม text เข้ามานะครับ เปลี่ยนสี text นี่ครับเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ย แล้วก็สร้างเอฟเฟกต์ต่างๆให้กับ text เราไม่ว่าจะเป็นทำเป็นนีออนหรือว่าทำให้ข้างในกลวงครับ แบบนี้เลย